ครับอันนี้ก็ เป็นตลาดกลางคืนนะฮะ ที่คนก็มาซื้ออาหารการกินมานั่งทานอาหารกัน นะเนื้อย่างนะฮะเป็นพวกเนื้อเกาหลีเนื้อย่างนะฮะทั่วๆไป เดี๋ยวนี้สารคามก็ไม่ได้เงียบเหงานะฮะ เดี๋ยวนี้ก็คึกคักตลอด อันนี้ก็เราจะไปดูนะฮะมีว่ามีอะไรทานบ้าง มีข้าวมันไก่ ไม่ได้ไก่ตอนนะ อ่าอันนี้ นี่อะไรนะ อันนี้มีข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ข้าวขาหมู ก็ก็น่ากินนะ เดี๋ยวเรามาแวะดู ของทานเยอะแยะเลยครับ แต่ก่อนนี้เส้นทางนี้นะฮะไม่ค่อย คึกคักเท่าไหร่นะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวนี้คึกคัก อันนี้เกาเกาเหลาเลือดหมูนะฮะ อันนี้ผัดไทย อันนี้ผัดไทยหอยทอด โอ้น่าทานทั้งนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาทานนะ นี่ก็อาหารตามสั่งนะฮะ อันนี้ชายสี่บะหมี่เกี๊ยว มีหลากหลายนะครับ มาสารคามก็ไม่ต้องกลัวนะฮะของทานเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ข้าวมันไก่ มีน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้นะฮะ อันนี้เราก็ลองแวะไปดูหน่อย วันนี้เราทานอะไรดีเนาะ เอาง่ายๆ อันนี้เป็นบะหมี่น้ำบะหมี่เป็ดย่าง ผัดไทย มีนมผักกาดไหมครับ นมผักกาด หัวผักกาด ไม่ใช่ฮะผัดอ๋อไม่มี อันนี้เราไปทาน ขาหมูกันดีกว่า เอาตรงนี้แหละครับมีนายไก่ตอนนะฮะ ขาหมู ลองไปทานดู อร่อยไหม เจ๊ขอข้าวขาหมูจานหนึ่ง นะฮะอันนี้ก็เขาขายกัน เดี๋ยวเราจะดูนะฮะว่าข้าวขาหมูนี้เป็นยังไงบ้าง